วิธีทำตัวเราลอยออกมาจากแก้วกาแฟทำง่ายๆไปดูวิธีการเลย ให้เราเข้าไปที่แอป capcut แล้วกดบวกค่ะ เลือกรูปฉากหลังที่เป็นแก้วกาแฟแบบนี้นะคะ ใครอยากได้รูปแบบนี้มีอยู่ใน เอ ไอ หมื่นรูปของแม่วันนะคะถ้าแม่วันมาได้ค่ะ ค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะคะจากนั้นให้เราคลิกย้อนกลับค่ะ แล้วก็เลือกรูปถ่ายของเรามาหนึ่งใบนะคะ เสร็จแล้วกดคำว่าเพิ่มค่ะ เมื่อได้รูปมาแบบนี้แล้วให้เราคลิกนะคะ ที่ตัวรูปแก้วกาแฟนะ แล้วมองไปที่บาร์ด้านล่างค่ะเพื่อนๆ ให้ไปหัวข้อที่ชื่อว่าคัดลอกค่ะ จากนั้นให้เราคลิกที่ตัวแรกก่อนนะคะ แล้วใช้คำสั่งที่ชื่อว่า Mask ค่ะ เลือกแบบแนวนอนนะคะ แล้วคลิกคำว่ากลับกันนะ แล้วให้เราค่ะเลื่อนตัวเส้นสีเหลืองเนี่ยมาวางไว้ตรงปากแก้วกาแฟแบบนี้ได้เลย เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะหลังจากนั้นให้เรามองไปที่บาร์ด้านล่างค่ะ แล้วคลิกวัตถุก้อนแรกนะคะอ่ะให้เราไปคำสั่งที่ชื่อว่าภาพซ้อนค่ะ ให้เขาลงมาซ้อนกันแบบนี้หลังจากนั้นให้เราเคลื่อนคลิปวิดีโอนะคะอ่าเลื่อนคลิปวิดีโอนะคะให้มีความยาวที่เท่ากันนะคะ นั่นก็คือ แปด วินาทีค่ะนะ ค่ะหลังจากนั้นให้เราคลิกที่รูปของเราค่ะ แล้วก็ไปหาคำสั่งที่ชื่อว่าภาพซ้อนค่ะ หลังจากนั้นให้เราลากรูปเรามานะคะ ให้เป็นสีเทาแบบนี้นะ แล้วลากไปไว้ด้านหน้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวก็ลากรูปเรานะคะ ให้มีความยาวเท่ากับ แปด วินาทีเช่นเดียวกันค่ะ คลิกที่รูปของเรานะคะ เราไปหัวข้อที่ชื่อว่า Mask ค่ะ คลิกเลือกแบบวงกลมค่ะ แล้วก็จัดเขานะคะให้เป็นวงรีแบบนี้ จากนั้นให้เราคลิกคำว่าปรับแก้ค่ะ แล้วคลิกขนนกนะคะ ปรับนิดเดียวพอนะคะ ให้เป็นที่ประมาณ สี่ พอนะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ ย่อรูปเรานะคะลงมาค่ะ ให้มีขนาดความกว้างเนี่ยเท่ากับตัวขอบของแก้วกาแฟแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เอารูปของเราค่ะ วางไว้ตรงขอบแก้วกาแฟแบบนี้นะคะ แล้วมองไปที่บาร์ด้านล่างค่ะ ไปที่คำว่า layer นะ ให้อยู่ layer ที่หนึ่งค่ะ โอเค หลังจากนั้นติ๊กถูกค่ะ เลื่อนคลิปวิดีโอไปที่ด้านหน้าค่ะ ใช้คำสั่ง keyframe โดยใส่เพชรหนึ่งเม็ดนะคะ หลังจากนั้นค่ะเลื่อนมาที่ สี่ วินาทีค่ะ แล้วเลื่อนรูปเราขึ้นมาแบบนี้ โอเค สวยแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เลื่อนรูปเรามาที่ หก วินาทีนะคะ แล้วก็เลื่อนออกไปแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำการคัดลอกค่ะไปลากรูปของเรามานะคะ เอามาวางไว้ที่ สี่ วินาทีค่ะ ที่ที่ตัวรูปที่เพิ่งคัดลอกมานะคะ แล้วมองไปที่บาร์ด้านล่างค่ะ ไปหัวข้อที่ชื่อว่า layer ค่ะ ให้อยู่ที่ layer ที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ โอเค หลังจากนั้นก็ตัดส่วนที่เราไม่ต้องการนะคะ ออกไปได้เลยค่ะ ดูตัวอย่างตามแม่แบบของแม่วันได้เลยค่ะ
เทคนิคดีๆ ยังมีอีกเยอะในหนังสือ CapCut Power เรียนง่ายผ่านหนังสือพร้อมคลิปวิดีโอประกอบ ถ้าเรียนหน้าช่องแล้วชอบ ในหนังสือยิ่งกว่านี้อีกค่ะ ใครอยากเรียนแจ้งแม่วันมาได้เลย